สวัสดีค่ะ พบกับทอเจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดมเช่นเคยนะคะ วันนี้มาแนะนำรถไถคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆค่ะ เครื่องไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ สวยๆเลยค่ะ ใช้งานน้อยมากแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนจะเป็นตัวใหม่นะคะของค่ายนาซาค่ะ เป็นผาน ห้าคูณยี่สิบสอง นิ้วนะคะ สวยทั้งคันเลยค่ะ รับประกันใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็เช็คให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ไปลงงานได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานสักคัน แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หก สาม หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ ทอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ